มาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง นครพนม มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้อง นครพนมพี่น้องเอ้ย นี่ริมแม่น้ำโขง ริมแม่น้ำโขงพี่น้องเด้อ พี่น้องเด้อ ฝั่งโน้นนี่เป็น สปป.ลาวครับพี่น้อง มาฮอดมาถึงกันแล้วพี่น้องครับผม สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อครับผมพี่น้อง
ไอ้จีนมาว่าเดือนพฤษภาเขาบ่ทันได้เฮ็ดได
มาฮอดแล้ว
เออ ตอนนั้นมันยังเป็นอันนี้ ยังเป็นป่า ยังเป็นป่า
ถ้ำพญานาค พญานาค ใช่เลย ครับผม สวัสดีนะครับเด้อพี่น้องครับผม พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผมพี่น้อง มื้อนี้หมูปิ้ง FC พาพี่น้องมาจังหวัดนครพนมนะครับเด้อ มากราบนมัสการองค์พระธาตุพนมครับผม จังหวัดพนมพี่น้อง จังหวัดนครพนมครับพี่น้องครับผม นี่มานำกันสี่ห้าหกเจ็ดแปดคนครับผมพี่น้องครับผม หมูปิ้ง FC เด้อพี่น้องเด้อครับผมพี่น้อง สถานที่จอดรถกว้างขวางเด้อพี่น้องเด้อครับผม จอดสนามโรงเรียนพี่น้องครับผม ผู้ใดสิไปสิมาก็มาได้เด้อครับเด้อ เอารถมาจอดนี่ได้พี่น้องครับผม ข้างๆ พระธาตุพนมนี่แหละครับพี่น้องครับผม มาฮอดสถานบริเวณงานครับพี่น้องเด้อครับ นครพนม นครพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรณูภูไท เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง นี่คือจังหวัดนครพนมนะครับผม สวัสดีครับผม ข้างนอกก็สิมีร้านค้าร้านขายของหลายครับผม พี่น้องฝั่งลาวเด้อพี่น้องเด้อครับผม มะขาม มะขามพี่น้องครับผม มาฮอดมาถึงแล้วเด้อครับเด้อครับผม นครพนม นครพนมค่าล้ำ เป็นไร ย่างเข้ามาบริเวณงานพี่น้องครับผม นี่ครับผม ริมฝั่งโขงพี่น้องครับผม นี่ครับผม ข้างนอกก็สิเป็นร้านค้าร้านขายครับผมพี่น้องครับผม นี่ บริเวณงานนะครับเด้อพี่น้องครับผม หมูปิ้ง FC มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้อง หวัดดีนะครับเด้อ หวัดดีครับผมพี่น้องครับผม เกาลัด เกาลัด เกาลัดจีน เกาลัดญี่ปุ่นก็มีครับผม โอ้ หมากทุเรียนมาลูกใหญ่แท้พี่น้องครับผม นี่อยากสิกินเด้พี่น้องเอ้ย เงินงบหน่อยพี่น้อง ข้าวจี่ก็มีเด้อพี่น้องเด้อครับผมพี่น้อง บริเวณงานครับผม งานนมัสการองค์พระธาตุพนมครับผม จังหวัดนครพนมนะครับผม หมูปิ้ง FC นะครับผม พี่น้องครับผม ทุเรียนก็มีนะพี่น้องเด้อ สวัสดีพี่น้องเด้อ ทั่วโลกครับผม พี่น้องครับผม ที่เลื่อมใสที่นับถือองค์พระธาตุพนมเด้อครับเด้อพี่น้อง ฝั่งนี้ก็สิเป็นองค์พญานาคครับผม ริมแม่น้ำโขงครับผม พี่น้องครับผม นี่ก็บริเวณงานพี่น้องครับผม คนมากหน้าหลายตาพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นคนลาวครับผมพี่น้องครับผม คนฝั่ง สปป. ลาวครับผม แล้วคนพี่น้องคนไทยเฮาก็หลายครับผมพี่น้องครับผม งานนมัสการหลวงองค์พระธาตุพนมเด้อพี่น้องเด้อครับผมพี่น้อง ผู้ใดเคยมาแล้วบ่พี่น้องครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับผม หมูปิ้ง FC นะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พี่น้องเอ๋ย มะม่วงป่าเด้อพี่น้องครับผม นี่ครับผม นี่แก้วมิ้นพี่น้องครับผม สวัสดีนะครับเด้อพี่น้องครับผม พี่น้องครับผม สวัสดีครับผมพี่น้อง งานนมัสการองค์พระธาตุพนมครับผม มาฮอดแล้วครับผม มาฮอดแล้วครับผม นี่ งานองค์พระธาตุพนมครับผม ข้างนอกก็จะเป็นแผงลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อครับผม นี่มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีนะครับเด้อ มาฮอดแล้วครับผม พี่น้องครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม มาฮอดแล้วนะพี่น้อง สาธุ สาธุครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับเด้อพี่น้องครับผม พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม หมูปิ้ง FC พี่น้องครับผม มาฮอดแล้วครับผม องค์พระธาตุพนมครับผม สวัสดีครับผม พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อ บ่ว่าจะเป็นเมืองนอกเมืองนาครับผม พี่น้องครับผม หมูปิ้ง FC มาถึงแล้วพี่น้องครับผม นี่ งานนมัสการองค์พระธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะครับผม หมูปิ้ง FC นะครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง เนี่ย องค์พระธาตุพนมนะครับเด้อครับผม เป็นสิ่งสักการะบูชาของ พี่น้องคนไทยครับผม พี่น้องภาคอีสานครับผม บ่ว่าจะเป็นทาง สปป.ลาว หรือว่านี่ครับผม ครับผม พี่น้องครับผม เด้อ องค์พระธาตุพนมครับผม พี่น้องครับผม มื้อนี้เป็นวันมืด มื้อที่ 2 นะพี่น้องเด้อครับผม มาแล้วครับผม พี่น้องครับผม เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อีกคลิปหน้าอีก มีอีกครับผม มี EP 1 ครับผม ขอบคุณครับผมที่เข้ามารับชมครับผม พี่น้องครับผม อธิษฐานไปนำกันเด้อครับเด้อ ขอพรมานำกันครับผม พี่น้องครับผม ขอบคุณครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม ไอ้แม่งเราย่างเก่งอยู่ไหน เออย่างเก่งอยู่ไหนน่ะ บ่ โอ้ ไปเบิ่งกันบ่ เออ พอได้ไป เออ ไปถ่ายคลิปอยู่ ไปมาเลย ไปเบิดตัว บ่โดนได้มาเนาะ บ่ได้มาอยู่เลยได้เนี่ย
ไปรอบๆ เนี่ย ไปเที่ยวรอบแล้วก็มาเนี่ย
โอ้ กินข้าวเป็นตาอุ่นเนาะ
เรือไทยหรือเรือลาว
นี่เรือไทยเรือลาวนะ เป็นของไทยก็สิติดธงชาติไทย แต่เป็นเรือของลาวติดธงชาติลาว แม่นอยู่ เออ
จุกมักแปด นั่งพูดแซ่บเลย
ไม่ใช่ข้าวเช้านะจ๊ะ ไม่ใช่กินนั่น
โอ้
ข้าวไหม้ บ่ยาย กินไหมอ่ะ หมกขี้ปลา ปลาเรา ค่อยจะละเฮ็ดเจ้ากากหมูมา
แซ่บเลย แซ่บเลย
มาแกะให้
กินตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ
กากหมู
แซ่บแม่งพี่น้อง นี่นะ
เพิ่นมุกเอง
<laughs> กินข้าวก่อนครับผม
ก่อนจ้า
กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน
บ่จักตัวใดสิออก
ออกได้ทุกตัว
กินข้าวนำเด้อ มากินข้าว
ขอบคุณค่ะยายสวยๆ เดี๋ยว
<laughs> คนแม่งเรากินแต่อันนั้น
บ้านเฮาเขาเจ้าก็มาเลาะแบบนี้อยู่บ่ มาจอดอยู่นี่อยู่บ่
เลาะนั่นแหละ
เริ่มบ่มาเนาะ
รอจะเมื่อยเขาเจ้าก็หาหม่องนั่ง
บ่ โพนทองเขาเจ้าบ่มา
หมู่บ้านเฮาก็มาอยู่บ่นี่
โพนทองก็มาหลายนะ
บ่
เขาจะเปิดยาวๆ ของเรา
มันสองคันหัวรถ
แห่กองบุญนะ โพนทองแต่ว่า
รถสองแถวบ่
ไปแห่นำกัน ค่อยๆ แห่แล้วบ่
แห่ผ้าน่ะบ่
เอาแห่อยู่ในวัดพุ้นได้ ในพระธาตุพุ้นได้ บ่ได้แห่นอกได้ ไอ้เฮาหันแห่อิติปิโสสามจบพุ้นได้
เขาเจ้าแห่อยู่นอกพี่เหรอ
เขาเจ้าแห่นอกได้ พวกที่ดนตรีนี่ รอบนอกได้ เฮาได้เข้าไปในได้
แห่อยู่ในเหรอ
พวกนี้แห่อยู่นอก
ว่า
พวก
มีดนตรีเนี่ย
ดนตรีแต่มันอยู่ข้างนอก
เออ เพิ่นมาเข้าไปข้างใน
ได้เข้าไปในได้ เฮาหันเฮาไปเฮ็ดอยู่ในได้ สวดอิติปิโสเพิ่นพาสวดสามจบ ได้หลายคนแล้วเนี่ย
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ กับหมูปิ้ง FC ทริปเที่ยวพระธาตุพนม นมัสการพระธาตุพนม ก็จบคลิปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ